พระเอกนะครับ สวัสดีครับนะ อ่านะ ผมก็ได้ยินมาว่าเออมีเจ้าหน้าที่ลงมา สิบเอ็ด นายนะครับ มาจากนั่นมาจากนี่นะครับ มาพูดให้เราฟังเราก็โอ้เมนบ่ค่อยว่านะ อ่าจะมาแฝงตัวอยู่ในสวนยงสวนยางพี่น้อง เอฟ ซี ลงมา สิบเอ็ด นายเพราะว่า ไม่ค่อยว่า อ่าลงมาแฝงตัวอยู่ในสวนยาง สิบเอ็ด นาย สิบสอง นายเพราะว่า อ่าเพราะอะไร อ่าเพราะหน่วยเหนือสั่งลงมาอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ อ่าเรื่องวังอย่างนั้นอย่างนี้ผู้ใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าแมนบอคอยว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี แมนบอเขาก็กันเกาหัวถ้ามาอยู่ในพื้นที่นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าก็ได้ยินพี่เขาพูดนั่นนะนะมาอยู่ในพื้นที่เนี่ยมัน ถ้ามาแฝงตัวอยู่นี่สิบเอ็ดนายนี่โทษ คนในหมู่บ้านเห็นนี่ก็จะแปลกหน้าแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็จะแปลกหน้าแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันต้องมีคนพูดแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี แมนบอนะครับปล่อยว่านะนะ อืม อ่านายนายส่งนายส่งมาสิบเอ็ดนายผมว่าเนาะ มาคอยอารักขามาปกป้อง เพื่อเกิดเหตุอะไรจะได้เข้าชาร์จทันทีเลยว่าท่านนะ <laughs> อ่านะครับนะโอ้แมนบอข่อยก็ว่าพี่น้อง เอฟ ซี มันมันสิบเอ็ดคนเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่เนี่ยมันต้องหูจักนะ อยู่ในสวนยางนี่แหละแถวนี้แหละ นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ข่อยก็โอ้ยเนาะแมนบอข่อยว่านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ผมก็คิดหนักอยู่นะ พี่น้อง เอฟ ซี มันแมนบอพี่ก็ว่านะก็ไม่ได้ว่าหยังดอกก็บ่เว้าบ่ได้เว้าดอกว่า เราก็คิดเอานี่แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี ถ้ามาลงขนาดนั้นน่ะ มันก็ต้องมีคนเห็นล่ะก็ว่านะก็เพื่อนบ้านเขาก็ปั้นนี่ครับ ถ้ามีคนแปลกหน้าสิไปอยู่หมองไหนครับอันนี้ อ่าถ้ามาเลาะๆเละๆแถวนี้มันก็ต้องมีคนน่ะนะ ก็คนเห็นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าคนแปลกหน้า อ่าเข้าบ้านคนนอกก็ต้องรู้ครับ บ้านน้อยๆนะครับ ไม่เหมือนในเมืองในเมืองเขาไม่ได้สนใจกันนะ อ่านะครับนะ ก็ได้ยินเขาพูดน่ะมันอย่างนั้นอย่างนี้มาพูดให้เราฟัง โอ้ผมก็ว่าเนาะอ๋อดีจังเลยผมก็ว่านะนะพี่น้อง เอฟ ซี ผมก็คิดอยู่มันบ่แม่นดอกไปว่านะ ก็บ่อยากเถียงเพิ่นนะครับ พี่น้องบ่อยากโสเพิ่นนะเออนะครับเอ้าดีแล้วว่ะอืมนะอย่างนั้นอย่างนี้ เออผมก็มาสืบด้วยอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ว่าแบบนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่ได้ว่าอย่างดอกนะอ่าวันนี้ก็มาตึงกำลังไว้แล้วสิบเอ็ดนาย อ่ามีอะไรจะได้ช่วยทันทีเลยเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนี้นะ อ่านะ <coughs> แล้วก็มีวงมีวออย่างเรียบร้อยได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มีวอมีอะไรเรียบร้อยเด้นั่นนะเออแล้วก็ โอ้ว่าคอยว่านุสิบเอ็ดนายจะไปอยู่ใส่เด้ก็อยู่แถวนี้แหละแถวป่ายงป่ายางนี่แหละพะว่าอ้าว <laughs> คอยว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่มันแปลกหน้านี่ก็โธ่ คนในหมู่บ้านก็ต้องรู้แหละมาคอยว่า <laughs> เออนะ เออนะมาจากผู้ไหนในวงในวังอย่างนั้นอย่างนี้ผู้ไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับเนาะเออก็ เออเห็นแกพูดแบบนั้นนะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จประการใดอันนี้เราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ เขาพูดเองนะครับเขาพูดเองอันนี้เราไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสี เขานะครับเนาะ อ๋อก็ดีแล้วผมว่าเนาะมัน เอ่อมาช่วยมานั่นมานี่โอ้มันก็ดีแหละผมว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เอออยากอยู่ใกล้ๆตรงนี้เออเพื่อที่จะได้ดูว่ามันเกิดเหตุการณ์ อย่างนั้นอย่างนี้มันจะได้ช่วยทันอย่างนั้นอย่างนี้นะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออนะ เออแฝงอยู่แถวต้นยงต้นยางแนวนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี นะ อันนี้โอ้ยผมก็มันแมนอยู่บ่ ว่าข่อยว่าพี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็เว่าเป็นตุเป็นตะแต่ใดครับอ๋อจังท่านจังซี่นะครับเนาะ เราเป็นหน่วยนั้นหน่วยนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็ได้ตัวฟังแล้วครับก็บ่รู้จักนำเนาะเออเฮาก็เป็นชาวบ้านธรรมดาตาดำๆเนาะก็ฟังแหละเนาะจังมาแต่ไสมาแต่ไสเฮาเว้า เขาก็เว้ามามันก็มีหมดพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้ตัวฟังเขาหั่นละเฮาบ่เนี่ยบ่จักแนวเว้านำ เออจักเฮาสิเว้านำแนวใดแม่นบ่ นะไม่รู้จะจะพูดได้ยังไงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้ตัวฟัง เออเฮาก็มีแต่อื้อกับน้อแล้วครับ <laughs> เออผมก็มีแต่อื้อกับน้อนำนะครับโอ้ยก็ดีเลยเนาะข้อยว่านะ เออ เออจักพุทธลาวาหน่วยหยังหน่วยซิ่วหน่วยเซี่ยวหยังก็ก็บ่ฮู้จักนั่นนะ เอออาวุธครบมืออย่างนั้นอย่างนี้พร้อมปฏิบัติการลับ <laughs> เราก็ว่าเนี่ยโอ้ข้อยก็ว่าเนาะ เออมาอยู่นี่ละแถวต้น ป่ายงป่ายางอยู่เลาะๆแหละๆแถวนี้ล่ะ เออนะครับมีน้อง เอฟ ซี นะผมก็คิด เอ้า <coughs> อ่า ผมก็คิดว่าเอ้า ถ้าอยู่แถวนี้นะมันบ้านมันเล็กมันน้อยถ้าไปอยู่แถวเถียงไร่เถียงนานะครับพี่น้องก็จะมีคนเห็นแหม เออต้องมีคนเห็นมีคนนั่นคนนี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่ได้นั่นนั่นนี่ไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันบ้านมันเล็กไงครับคนแปลกหน้าแปลกตาเขาเห็นเลย นะเขารู้เลยนะมันสิบเอ็ดนายมันจะไปลอดสายตาคนในหมู่บ้านได้ยังไง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านะครับ นี่แหละครับการพูดเขามีวาทศิลป์ในการพูดอันนี้จริงเท็จประการเราเราก็ไม่รู้เนาะเขาอาจจะเป็นหน่วยนั้นจริงๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับ เออนะครับนะ อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเป็นยังไงเนาะก็ได้ยินเขาพูดมานะครับเนาะ อ่าวันนั้นมีเกิดเสียงปงเสียงปืนนะครับเนาะ อ่าอยู่ ฝั่งนั้นมีการลองปืนอย่างนั้นอย่างนี้เขาจักเมื่อใดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ ว่ามีการแอบส่งของกันอย่างนั้นอย่างนี้เราได้ครับบัดนี้โอ้ ว่าก่อยว่านะผมอยู่ในพื้นที่ผมยังไม่รู้เลยครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ มีการแอบส่งของกันอย่างนั้นอย่างนี้มีเสียงปืนดังอย่างนั้นอย่างนี้สายรายงานมาอย่างนั้นอย่างนี้ อ่าพี่น้องอ้าวคนในพื้นที่ก็ไม่รู้อะไรเลยไอ้ว่าแบบนี้ก็มีบอกว่าเนาะ เออนะ เป็นยูทูบเบอร์ของเรานี่แหละอย่างนั้น <laughs> โอ้ว่าบ้านนี้มีสายรายงานมาอย่างเอ้า คอยว่าแบบแม่นบ่ ว่า นะครับ เออก็ก็คิดไปอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาไปแอบส่งยา ส่งนั่นส่งนี่กันเนาะนะเอ้า แม่นบ่ล่ะบัดนี้ คอยว่า ก็เงืดพหัวสิแตกครับบ้านกูอยู่ในมือหมู่บ้านเนี่ยกูยังบ่รู้จักว่ะคอยว่านะ ผมยังไม่รู้ครับนะ เออ กูอยู่มันสิบกว่าปีแล้วไผเป็นแนวใดแนวใดนั่นน่ะ อืมนะครับแม่นบ่ เราก็รู้ๆกันอยู่คนในหมู่บ้านใช่ไหมล่ะ อ๋อเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะผมก็ คอยก็ลังเทื่อเขาคอยจะขัวครับพี่น้องลังเทื่อนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยนะครับสิมาตัวเอาคนในพื้นที่นี่มันก็บ่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะจักตัวจักบ่ตัวแหละก็จังเทื่อก็สิเป็นคือเขาเว้าก็เป็น นะครับอืมนะ เออ เอออย่าไปพาดพิงผู้นั้นผู้นี้เด้อครับอันนี้เราก็เว้าตามเฮาเว้ามาได้ยินมานะครับ save ตัวเองด้วยนะครับเนาะ เออผมก็ได้ยินเขาเว้ามานะครับข้อยก็จักสิเว้าจังไดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออเฮาก็อยู่หมู่บ้านแท้ๆเนาะก็งึดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี งึดผู้หัวสิแตกครับโอ้ มีหมดครับนะ มีหมดครับ เออมาแอบอ้างเบื้องทรงเบื้องสูงอีกได้บัดนี้ครับมาจากวังทางมาอย่างนั้นอย่างนี้ดูได้บัดอ้าวข่อยว่าเนาะ <laughs> คือสิพิลึกพิลั่นแท้ <laughs> คิดนะ <laughs> เออเพิ่นเว้าสู่ฟังครับก็สิพิลึกพิลั่นแท้ก็ว่าส่งมาแต่วังแต่เวิงบ่ได้ครับบัดนี้ นั่น เอ้าข่อยว่าพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยเนาะ ส่งมาตึงกำลังไว้แล้ว 11 นายนะผมก็ว่านี่นะเพิ่นเว้าสู่ข่อยฟังเนาะ แต่เพิ่นมามาใหม่ๆน่ะมารอบสองพี่น้อง เอฟ ซี มารอบสองเนาะ มารอบสองน่ะก็จะมาอยู่จนยาวเลยล่ะนะแต่แต่พุ่นมาน่ะนะก็มาเว้าแนวนั้นแนวนี้นะ พี่น้อง เอฟ ซี ไม่ ค่อยว่าครับบัดนี้ มีเบิดนะครับเนาะอืม นะ นายสั่งให้มาสืบราชการลับอย่างนั้นอย่างนี้เออนะพี่น้อง เอฟ ซี เออวังหินแห่ที่ <laughs> อีดีเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี อีดีแล้วก็คนต้นโอ้ย แม่นบดีเคยว่าเนาะ <coughs> นะครับ ปุ่นใด อ่ามาเตวังเตเวิงบ่ได้ครับ <laughs> โอ้โอ้ยก็โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยนะถามมันก่อนไอ้อีนั่นอีอ้วนนั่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 นอยู่ในห้องน้ำนั่นว่าก่อยว่าเอานี่ ให้คอยดิ่งตายโทษเสียงไฟนะครับพ่อแม่ก่อยตัว <laughs> ก่อยบ่ตัวไปนะครับนี่นี่นี่ก่อยตายโทษเสียงไฟของเล่าก็เว้าในนั้นเนาะข่อยก็ฟังเล่ามาครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่เคยเว้าใส่มาก่อนนะนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ ข่อยก็บ่เคยเว้าใส่มาก่อนครับผมนะก็สิเราก็สิเป็น หน่วยสืบอีหลีล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ก็เฮาก็บ่รู้จักนำลาวนะครับ <laughs> เออนะ